พลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่ทราบว่ากำลังโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติซ้อนแต่พิธากลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกกับทีมงานทั้งหลายบอกกับทีมทั้งหลายไม่ต้องมีพูดเรื่องการเมืองทำงานอย่างเดียวนะฮะ แล้วไม่ยอมกระชับอำนาจเดินเกมแบบนี้ต่อไป สุดท้ายถ้าไม่แก้เกมให้แม่นยำในยุทธศาสตร์พลเอกประยุทธ์จะ ไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติเงียบและกลายเป็นผู้โดดเดี่ยวทางการเมืองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็น เรื่องของการเมืองนะตอนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องพิธาพิธาขายหุ้นหนียอมรับแล้วนะว่าขายหุ้นหนีแต่พิธายังพูดไม่ตรงข้อเท็จจริงอ่ะ นะครับอ้างว่า ITV นั้นหยุดกิจการสื่อไปแล้วและมีโอกาสจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะฟื้นคืนชีวิตมาและก็อาจจะมีปัญหากับเขาเขาก็เลยขายหุ้นทิ้งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับหลังจากที่เขาหนีสื่อแล้วก็สุดท้ายโดนล้อมกรอบและถูกล่อเข้าไปที่พรรคเพื่อไทย
เดี๋ยวก่อนนะ หัวหน้าเห็นว่ามีขายขายหุ้นแล้วค่ะหัวหน้ามีข่าวว่าขายหุ้นแล้วใช่ไหมคะคุณพิธา
เลขาอธิบายแล้วนะครับ
ไม่เรื่องหุ้น
ก็ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาผมจำวันที่เป๊ะๆไม่ได้
โอนก่อนหรือหลังการเลือกตั้ง
แต่ว่าก็คือโอนก่อนก็โอนในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาที่ผ่านมาครับ
ที่มีการหาเสียง ใช่ไหมคะ แล้วแล้วทายาทนี่คือพอจะเปิดเผยเพิ่มเติมไหมคะว่าเป็นใครอะไรยังไงในในตระกูล
อันนี้น่าจะเรื่องภายในครอบครัวเพราะว่าเป็นการโอนไว้ให้ทายาทนะครับไม่ใช่เป็นการขายอย่างที่ออกข่าวไปอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องสื่อสารให้สังคมเข้าใจในระดับ
อ๋อ เห็นข้อมูลที่คุณเรืองไกรเอามาเปิดเผยแบบนี้แล้วคือตอนแรกคืออยากจะชี้แจงใจจะขาดเลยไหมคะว่าเอ้ยมันมีการขายหุ้นไปแล้วขายให้กับ
ก็อย่างที่บอกว่าผมผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นประเด็นอะไรนะครับในเรื่องของอย่างที่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมา
ภายนอก
ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเรื่องที่ต้องชี้แจงเกี่ยวกับทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ITV เนี่ยก็เป็นไปตามโพสต์ก็คืออย่างที่ได้ยืนยันมาโดยตลอดแต่อย่างที่บอกว่าจุดตัดมันอยู่ที่ในอนาคตนะครับมันมีโอกาสที่ผู้บริหารของ ITV เองก็อาจจะฟื้นฟูมาเพื่อทำธุรกิจต่อทำเป็นสื่อต่อหรืออาจจะมีโอกาสที่จะทำเพื่อเพื่อที่จะหลายคนก็มาบอกว่ามีความพยายามที่จะสกัดกั้นผมทางการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมได้ยินอย่างนี้แน่นอนแล้วมันก็ต้องโอนใช่ไหมครับเพราะว่าอดีตกับอนาคตไม่เหมือนกันไม่ได้เป็นการบอกว่าหนีข้อเท็จจริงหรืออะไรแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอดีตก็คืออดีตแต่ในอนาคตมันมีความไม่แน่นอนอยู่ผมก็ต้องลดความแน่นอนนี้เพื่อให้ตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ ขอขอขอทาง
ไม่ใช่ขาย
แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผม แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ITV ขึ้นมานะครับ ก็ได้ยินมีหลายท่านได้แจ้งให้ผมได้รับทราบ ว่าในอนาคตกับในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าในอนาคตมีความพยายามที่จะฟื้นฟู ITV ขึ้นมาจริง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขา หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขายนะครับ อันนี้น่าจะชัดเจน ที่เหลือรายละเอียดก็คือตามโพสต์ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้คนคิดเป็นนายก
อืม
นี่เห็นอยู่
ค่ะ
นะครับพิธาไม่ได้เป็นเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
อืม
ถ้าใครยังคิดพิธาได้เป็นนายกเนี่ย ก็ผมว่าก็ ก็ไปพิจารณาใหม่ คือวันนี้มันไม่ใช่อย่างที่ผมบอกว่าพิธาได้รับเสียงลำดับที่หนึ่งจริง เป็นคนหนุ่มมีความสามารถจบจากมหาลัยที่ที่ดีจริงอันนี้ไม่มีปัญหานะเรื่องนโยบายอะไรว่ากันไป แต่ว่าพิธามีคุณสมบัติต้องห้าม นี่ข้อหนึ่งสองพิธาไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนี่คือข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
ดูพี่น้อง ดูความ จันไรของพวกมันน่ะนะ มันมาหลอกเขาว่าจะขึ้นแรงงาน สี่ร้อยห้าสิบ มาหลอกคนชราว่าจะให้เงินโน่นนี่นั่น พอเขาเลือกมันเข้าไป มันไปอ้างว่ายังไงรู้ไหมครับ อ้างว่าประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยลงฉันทามติให้มันแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งทั้งที่คนเหล่านั้นน่ะเขาไม่เคยรู้เรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เลยว่าคืออะไร ที่เขาเลือกมันเข้าไปอ่ะเพราะก็อยากได้ค่าแรงสูง อยากได้เงิน สามพัน ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร บางคนน่ะเขาไม่รู้เลยครับ หนึ่งหนึ่งสองนี่คืออะไร แต่มึงไปหลอกเขาอะหลอกเข้าไปอะแล้วไปบอกว่าเป็นฉันทามติ สิบสี่ ล้านเสียง ให้แก้ หนึ่งหนึ่งสอง ดูดิครับพี่น้อง ดูความอัปรีดิ มันเป็นยังไง โอ้โห แบบไม่อยากจะ สาธยายเลยอะครับ นี่เหรอครับ คนที่จะมาเป็นผู้นำ ตลบตะแลง ตอแหล ไปเรื่อยอะครับ โอ้ย เหนื่อยครับ
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะพิธาแอบขายหุ้น นะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้ขายได้โอนให้กับญาติเท่านั้นนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เขาอ้างว่าเกรงว่า ITV จะฟื้นขึ้นมาถ้า ITV ฟื้นขึ้นมานั้นในอนาคตอาจจะมีผลกระทบกับเขาก็ได้ นะครับซึ่งนะฮะนักวิเคราะห์นักกฎหมายนะฮะผู้ร่างรัฐธรรมนูญฮะไม่ว่าจะเป็น พี่เอ๋สมชายแสวงการก็ยืนยันฮะว่า ถึงแม้จะขายหุ้นไปก็ไม่รอดสนชหลายท่านซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นสวก็ยืนยันว่าถึงแม้จะขายหุ้นทิ้งก็ไม่สามารถจะทำให้พิธา กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นสสได้นะฮะนอกจากนี้เรื่องเสียงไม่พอสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงยิ่งส่งผลทำให้พิธาเนี่ย จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับที่สำคัญและแสบเผ็ดไปกว่านั้นนะ มีการจัดฉากให้พิธาเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยนะครับให้เป็นประธานในการเรียกประชุมนะที่มีชัชชาตินะฮะผู้ว่ากรุงเทพมหานครและแกนนำพรรคเพื่อไทยไปนั่งฟังนโยบายว่าจะต้องแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า โน่นนี่นั่น เต็มไปหมดโดยพิธาหารู้ไว้ว่านะฮะเกมนี้ กำลังถูกล่อมาฆ่าทางการเมือง ทำไมผมกล้าพูดแบบนั้นผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ เรื่องของหุ้นพิธาเนี่ย ไม่ได้เป็นฝีมือของฝ่ายขวาฝ่ายขวาไม่ได้เป็นคนทำ นะฮะคนทำคือเรืองไกรเรืองไกรคือคนที่อยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนนะ นะฮะและคนที่เคยเป็นเจ้าของ ITV คือทักษิณนะฮะ และคนที่ถือหุ้นต่างๆของ ITV นะคือดอมินีและประเด็นที่เราจะต้องรู้ก่อนนะ ว่าณปัจจุบัน ITV ยังคงมีผลประกอบการต่อเนื่องนะครับยังคงมีการฟ้องร้องกับสปน.เรื่องของคลื่นความถี่ อยู่บนศาลซึ่งชนะมาสองศาลแล้วและ ITV ยังคงประกอบการ นะครับเป็น หุ้นส่วนนะครับผลิตรายการส่งให้กับไทย ที บี เอส อยู่นะสิ่งที่เราควรรู้นะนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับแน่นอนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะเขาพยายามจะใช้คำพูดว่ากลัว ITV จะฟื้น ITV ไม่ฟื้น ITV มีชีวิตอยู่แล้วไม่ได้ตาย นะครับยังคงประกอบการตามปกติเพราะเป็นบริษัทมหาชนนะครับ ITV ไม่ได้ปิดไม่ได้เลิกกิจการ บริษัทไม่ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่ายุติกิจการปิดกิจการไปแล้วไม่มียังคงประกอบการตามปกติและมีผลประกอบการตามปกตินี่สิ่งที่พวกเราควรรู้และย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้เขาขายหุ้นทิ้งขายหุ้นเพื่ออะไรนะคนทั่วทั่วไปก็บอกเอ้าขายหุ้นทิ้งนี่แสดงว่าถือหุ้นจริงนี่ขายทิ้งถ้าปิดกิจการไปแล้วมันขายไม่ได้นี่นะฮะนั่นก็คงเป็นคำตอบนะฮะว่ามันขายหุ้นทิ้งมันคงชัดเจนแต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะพยายามทำตัวให้เหมือนธนาธรเมื่อโดนตัดสิทธิ์เรื่องของหุ้นสื่อ ไม่ได้เป็นสสเขาก็ถูกจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับเขาก็เคยขายหุ้นทิ้งนะครับเขาก็จะเข้ามาในฐานะคนนอกนะครับก็ได้นะตามมาตราสองเจ็ดสองอนุสองนะฮะมาในฐานะคนนอกก็ได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้แต่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพวกเราก็รู้ว่าเสียงเขาไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเมื่อเสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนั่นคือคำตอบพิธาจบไปละ แต่ใครล่ะเป็นคนตัดสินใจล่อพิธาเข้ามา ลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าและใช้หลักการยืมดาบฆ่าคนให้เรืองไกรไปส่งข้อมูลให้เรืองไกรแล้วเรืองไกรมาเล่นงาน ใคร หุ้นส่วนลองพิจารณาดูฮะว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ที่สำคัญถ้าพิธาไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนต่อไปก็คือ ลูกของทักษิณชินวัตร นะฮะหุ้นส่วนเริ่มเข้าใจหรือยังฮะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเรื่องหุ้น ITV เนี่ย ฝ่ายขวาไม่ได้ทำ เขาทำกันเอง หลังจากที่มีการเรียก ให้ไปเจอที่ประเทศมาเลเซีย นะครับก่อนการเลือกตั้ง นั่งรถไฟไปเท่ๆเลยนะไปเจอกันที่มาเลเซีย สุดท้าย ก็ฆ่าทิ้งทางการเมืองซึ่งคนที่อยู่ในการเมืองเนี่ยเขารู้กันดีว่าตอนนี้กำลังล่อมาฆ่า นะพิธาก็เปรียบเสมือนกวางตัวน้อยๆที่กำลังถูกฆ่าทางการเมืองโดยไม่รู้ตัวโอ้โหไปนั่งชี้ กระชับอำนาจโน่นนี่นั่น แต่ในทางกลับกัน เขากำลังกระชับอำนาจและพยายามยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์เหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยโดนมาแล้ว นะครับในสมัยกปปส.ลุกฮือขึ้นมา เจ้าที่ตำรวจทราบดีรัฐบาลทราบดีจึงมีการ โอนย้ายตำรวจ นะครับนายสิบที่จบประจำการเข้าประจำการหน่วยสลายการชุมนุมเพราะตำรวจประเมินว่าจะมีการชุมนุมที่ยาวนานการชุมนุมที่ยืดเยื้อนั่นหมายความว่าต้องเตรียมนายตำรวจนะฮะนายสิบเข้าประจำการหน่วยสลายการชุมนุม นะครับเตรียมพร้อมรับม็อบที่จะเกิดขึ้น นะครับเอาละผมเรียนหุ้นส่วนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้พิธากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากกำลังโดนปิดล้อมขณะเดียวกันคนที่บัญชาการเหตุการณ์หรือคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ บัญชาการเหตุการณ์บงการเหตุการณ์เนี่ย กำลังสั่งการให้พิธาเป็นตัวแกนนำในการกระชับอำนาจพลเอกประยุทธ์หรือรัฐประหารเงียบโดยเรียกหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆเข้ามาทำการประชุมภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งกปปส.เคยทำมาก่อนกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร พลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่ทราบว่ากำลังโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติซ้อนแต่พิธากลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกกับ ทีมงานทั้งหลายบอกกับทีมทั้งหลายไม่ต้องมีพูดเรื่องการเมืองทำงานอย่างเดียวนะฮะ แล้วไม่ยอมกระชับอำนาจเดินเกมแบบนี้ต่อไป สุดท้ายถ้าไม่แก้เกมให้แม่นยำในยุทธศาสตร์พลเอกประยุทธ์จะ ไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติเงียบและกลายเป็นผู้โดดเดี่ยวทางการเมืองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ลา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  ลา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 
ฉันตื่นลืมตา ได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษา อลิบบาตากออากาจงทำดี ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันเรียนปอนอได้ศึกษา กับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่งหมายอิสลาม ทำตามแนวทางตามแบบอย่างท่านนบี คิดกันให้ดีสามัคคี กันอีกนิด จริงใจอีกนิดเข้ามาชิดกันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค่อยๆพัฒนา ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันรักแผ่นดินแผ่นดินไทยแสนงดงามพระมหากษัตริย์ทรงธรรมทรงความดีลุ่มตานี ปักใต้รุมมอกกีตองเจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม เจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม ขอสันติสุข สันติภาพทุกๆคน ขอสันติสุข สันติภาพ ทุกๆคน ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดี ปักใต้รุมมอกกีตอ